บ้านนาพร้าวนะครับ โอ้ บ้านผู้ไทยดั้งเดิมนะครับ มีวัดนะ อ๋อ สร้างเฮือนบนอ่ามันไม่มีหินก็เอา เอาเอาก้อนเอาไม้ท่อนใหญ่ๆนะแต่นี้ก็ยังมีหินอยู่นะครับ บ้านนาพร้าวนะครับ เมืองไซบัวทอง บ้านนาพร้าว เมืองไซบัวทองนะบ่มีหินก็ใส่ไม้เนาะแม่เนาะในการวางเนาะบ่มีบ่มีหินก็ใส่ใส่ไม้
เอ๊ะมีหยัง
นี่มีมีหินน่ะนะมีมีหินก็ใส่ใส่ไม้วาง
มี
หินหายากเนาะ
เออหายาก
ก็เสิร์ชนี่แทน <laughs> โอ้ภูมิปัญญานะแต่ว่าอยู่ทางทางทางลาวเหนือนี่มันหินมันเอเด้เอ้ยหินมันหลายครับเขาก็ใส่ก้อนหิน
ตีนวันนี้เบ้า
ตีนน่ะแม่น
บ่มีหินบ่มีเงินซื้อ
บ่ละว่ามันคือหินน่ะสะเก่าๆมันบ่มีมีหินแถวๆนี้นะหินแบบ
มีเงินซื้อแล้ว
มันบ่มี
ได้ใช้แล้วบ่ได้เงินซื้อ
เจอหินจะงาม
แม่น บ่เขาก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้ออันบ่ได้ใช้ซื้ออันอันเงินซื้อ
อืม
เขามีหินน่ะบ้านบ้านเขาอยู่ทางทางทางนากายหาอยู่ทางยมราชมีหินก็ซื้อหิน
เออเออมีได้ เออมีแถวนั้นนะ
นี่แถวบ้านเฮาล่ะมีมี
บ่มี
เออบ่มี
ดินอันนั้นมันงาม
เจ้า อันนี้บ้านเฮาล่ะบ่มีดอก
ดินอลูอารุมมันโอ้ยบ่แพ้แถวนั้นนะแถววังหินก็บ่แพ้
อืม อืม
เอ็ดเข่งนี่ก็ได้
อืม
ดินนะดินอันนั้นนะ
อืม
ดินโคกดินห้วยน้อยห้วยเล็ก
อันนี้มีมีหินก็เลย
พามางาม เออปลุกปลอม
ใส่ใส่ไม้ใส่ไม้น้อยเนาะ
อืม
อืมเฮือนโอ้เฮือนเยอะเด้นี่เฮือน
มาถ่ายรูปเอาอันนี้บ่
มาเบิ่งแล้วเบิ่งเฮือนผู้ไทยเฮานี่แหละเฮือนเก่าเฮือนนั่นแหละเฮือนเยอะได้แม่เนาะ
<laughs> เอินเยอะ
เอ๊ะ เฮือนเยอะเนาะ
เยอะละผู้วางมือบึ้
กว้างอะเนาะ
คือตะเกาตะแก่
เฮือนแต่เก่าแต่แก่
อืม
เบ๊ะเพิ่นได้จักปีละฮะเบ๊ะนี่อีเบ๊ะเมะ
เท่าไหร่พี่อายุพี่
เมะ
บ่จื้อแล้ว
เพิ่นบ่
บ่จื้อ
คนก็
จื้อ
เพิ่นบ่จื้อ
โอ้
มันบ่จื้อแหล้ว
ถามมาสองสามคนแล้วก็บ่จื้อ
อืม
เบ๊ะบ่จื้อผัวอันอยู่ไซบัวทองก็ได้บ้านนั้น
บ่จื้ออายุ
บ้านนั้นบ้านนั้นบ้านบ้านเลอบ้านนั้นนั่นน่ะเพิ่นว่าบ้านนี้น่ะผู้ไทยกระเทินว่าซั่นเด้
อืม
บ้านกระแสเพิ่นว่าหา
เออกระแสช่องทางหน้าน้อย
เออกระแสซอกทางผู้ไทยกระเทินผู้ไทยแท้ๆล่ะผู้ไทยปีเหลือ
คนเมืองแถวนั้นล่ะแนวนี้ก็กระเทินผู้ไทยนะก็โยยแบบโยยนะ
แบบโยยละติ
เออ
บ่แม่นผู้ไทยแท้ๆล่ะว่ะ
อืมบ่แม่นแท้แบบโยย
เขาคือว่านาพร้าวผู้ไทยแท้ๆน่ะ
โอ้แถวนั้นสะเลาะ
นาสะเลาะบ่
โอ้ขึ้นไปผู้ผู้ไทยจอย
ผู้ไทยจ้อย
เอออันนี้โยยเขาเออเอิญโยย
โยยพวกโยยติ
โยยข้างลาย
<laughs> พวกโยย
เขาเอา
เออๆเว้าหยอกกันไปเนาะ
คนน้อยชอบเดนโยนข้างได้ผู้ไทยข้างแหวน
เออ เออ เขาเจาะเจาะ
อันอันอันเรื่องอะแม่โยยอันโยยหยังเกาะ
เยอะข้างลาย
โยคาลายบ่
ข้างลาย
ข้างลาย
อืม
โยยข้างลาย
เออ
ผู้ไทยข้างเลย
เออผู้ชายข้างแหม่มผู้ผู้ไทยเนาะป่าแถวนั้นชะเลาะบ้านอันนั้น
<laughs> บ้านนาสะเลาะเนาะ
จอยจอยและนะชื่อ
จอยล่ะคุณโมแล้วก็โปะนะ
อืม แถวน้ำมูนะกระปอ
ชอบเด
นากะปอ
แค่เออ
เออบ้านบ้านนี้ที่บ้านนี่ไปว่าไปเนี่ยอยู่ไหน
อืมจอยจอยและผุนชื่อกินเลย
บ้านนานาเป้านี่มันผู้ไทยกระเทินติเออผู้ลือเหรอคือว่าผู้ไทยแท้ๆหรือว่าบ้านนาเป้า
เออไทยกระเทินได้ แม่นผู้ไทยแท้ได้อันนี้ได้
ผู้ไทยบ่แท้เอาอีกแล้วบาดนี้
แต่กระเทิน
ผู้ไทยกระเทินคือเดียว <laughs>
ไทยกระเทินโอ้แถวบ้านน้ำมู
มาแตะเวียงบ่
โอ้มาแต่ท่าแขกนี่แหละบ่ได้มาไกลเลาะมาจากบัวลภาโอ้นี่เบิ่งเอานี่เสื้อ
พัก ที่พูดดู
อ่า
บ่คือแล้วอยู่นมเนี่ย <laughs> อยู่ตะแคกเนี่ย
สรุปว่าบ้านนาพ้าวนี่บ่แม่นผู้ไทยเด้อ
บ่แม่นผู้ไทยได้
เป็น เอาเว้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 าสั้นเว้าง่ายๆก็คือกลุ่มญ้อย้อยเนาะ
อืมไทยย้อย
เว้า ไทยย้อยไทยญ้อว่าไป คือไทยปากคือไทยสกลบ้านเฮานี่แหละ <laughs> เพราะว่าเอ่อมาตั้งบ้านเนี่ยไทยสกลมาตั้งบ้านเนาะอืม แม่เพิ่นก็ยังกินหมากกินพลูอยู่เด้ กินหมากกินพลู
เห็นแล้วเรียบร้อยเห็นแล้วไปแล้วไป
แม่
นะ
กินหมากกินพลู
เยอะมาก
เคี้ยวหมาก
เที่ยวมาก
เขียวมาก
เคี้ยวหมาก
แล้วนี้ หนังนี่น้ำเดือดเขียวมาก
ผู้นี้ก็เฒ่าก็รู้แล้วดิ
เคี้ยวหมาก
อืมแค่บ้านนอก
จักปีเพิ่นว่าถามเพิ่นว่าจักปีเพิ่นบ่ฮู้เลย
โอ้ย
ฮอดแปดสิบแล้วบ่
โอ้บ่เกบ่จื้อแล้ว
เราบ่จื้อ
ยายฮอดอันมาหามันบ่
บ่ ย้านฮอดแล้วเนาะบ่จื่อเนาะ
คนรุ่นนั้นเราบ่อยากจื้ออายุคันรุ่นข้อยยังจื้ออยู่
เจ้าจักปีเจ้า
หกสิบสี่ปีนี่
หกสิบสี่เนี่ยเพิ่นนี่ต้องเจ็ดสิบปลายแล้วนี่
เจ็ดสิบปลายแล้วล่ะข้อยหันพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเดือนห้า
สิแปดสิบแล้ว ครับ
วันที่เช้าโชวันศุกร์ตอนเช้าก็คือ
ครับ <laughs> แม่อยู่กับอยู่กับลูกจักคน
อยู่นะลูก
บ่อยู่จักคนลูก
ผู้เดียว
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 น้องชายผู้หนึ่งลูกไผ่
ลูกชาย
ลูกไผอืม
อยู่นำลูกไผ่ลูกชายน้องชาย
เป็นชาติ
เฮือนหลังบักเยอ เฮือนหลังบักใหญ่
แต่เก้าเชื้อร้ายเลยค่ะเอาลูกเอาเมเขาออกเฮือนออกชาติ
เอาลูกเอาเมียอืม
เออเขา จะดู
เพิ่นก็ยังมาติดสำเนียงคำเว้ากับทางผู้ไทยอยู่เอาลูกเอาเมีย แต่ว่าคำเว้าเขาว่ามินี่บ่ได้ใช้คำว่ามิเนาะบ่เนาะ
อ๋อ
บ่ใช้คำว่าเลอเนาะ
อืม
บ่ใช้ใช้คำว่าไส
อืม
ไปใช้
มาแต่ไส
ไปใช้มาจะใช้
ไปไสมาแต่ไสอืม บ่แม่นว่ามากับพื้อ <laughs>
ไปกับเพื่อบ่
เออ
ไปว้าวในนั้นนั่น
เรียกเนาะเจ้าเอาได้
เอ็ดพิเลอร์บ่แม่นเนาะอืม
เอาได้ก็ได้บ่ได้เพิ่นนี่มันไปตัว
ผู้ชายน่ะสิเลิก
ทั่วประเทศ
สิได้
แถวแถวแถวน่าจะเล่าไปเอพิเลอเนาะ
อืม
เชื่อคุณกันหนอ หนอเฮากูแน่
<laughs> สรุปสรุป
พระข้านี่คือเดียว
ค่อยว่าสรุปง่ายๆก็คือแถวไซบัวทองเฮานี่นะเป็นไทย้อย
อยู่อันป้าของเรา
ปากกระสะ
เป็นไทย้อยอ่ะไทยถ้าบ้านทางพุ่นกับไทยสกลก็ว่าพวกญ้อปักญ้อ
เขา
ญ้อย้อย
เยอะ
สมพอแล้วแม่ไอ้ อ้ายข่อยมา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 ดินนั่นไซบัวทองเขาว่าโอ้มัน มันคือคือย้อยเพิ่นว่า โอ้แม่นแล้วเนาะทางนี้มันย้อยเนาะ
ๆได้คนมาแต่พุ่น
อืมย้อยพวกย้อยเนาะ
ปับถือเฮือนคนทุกคนน่ะพวกกระชอยลือนี่นั่นน่ะ แขวงเขานั่น
ประเทศไทยนี่มีเงินกิน เอาท่านเจ้านี่มีเงิน
โอ้ บ้านนาพร้าวนะครับ
มาเลยใช่
<laughs>